สวัสดีครับ Bangkok E-Bike นะครับ ศูนย์รวมจักรยานไฟฟ้านะครับ เราสามารถช่วยคุณติดตั้งชุดมอเตอร์ไฟฟ้าลงบนจักรยานคันโปรดของคุณได้นะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานของเรานะครับ ที่ลูกค้าไว้ใจให้เรามาติดตั้งชุดมอเตอร์ไฟฟ้าบนจักรยานนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นเฟรมของ Trek นะครับ เสือภูเขานะครับ มีโช้คหน้าสามารถปรับแข็งอ่อนได้นะครับ ปรับ rebound ได้ แล้วก็ชุดขับนะครับเป็นของ SRAM นะฮะก็มีชื่อเหมือนกันนะครับ ดิสสายของ Shimano ที่สำคัญเลยคือลูกค้ารายนี้เลือกติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่ข้างหลังนะครับ เป็นระบบเกียร์มอเตอร์นะครับที่มีกำลังขับถึง 500 วัตต์นะฮะสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สบายๆ และแรงดึงแบบเนียนๆเลยนะครับผม มอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ของเรา นี่แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ ทั้ง 2 อย่างเนี่ยรับประกัน 1 ปีโดย Bangkok E-Bike นะครับ ติดตั้งไปไม่ต้องห่วงคุณใช้อย่างเดียวนะครับ ใช้ให้คุ้มค่า ใช้ออกทริป ใช้ดูวิว ใช้สูดอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็ enjoy กับการได้ออกกำลังกายของจักรยานคันโปรดของคุณนะครับผม ทีนี้ Bangkok E-Bike เนี่ยมีบริการ มืออาชีพนะครับ ติดตั้งเดินสายไฟ กล่อง controller แบตเตอรี่ และมอเตอร์ของคุณให้เรียบร้อย ให้คุณสามารถออกไปจาก Bangkok E-Bike แล้วไปปั่นกลับบ้านไปปั่นออกทริปได้อย่างสบายใจนะครับผม ถ้าลูกค้าคนไหนที่ดูอยู่ยังไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับจักรยานไฟฟ้าก็ขอเรียนเชิญนะครับที่สำนักงานใหญ่ของเราที่วิภาวดีซอย 56 อยู่ตรงหลักสี่นี่เองนะครับ ลงทางด่วนมากับรถตรงเจเล้งนะครับผมเราอยู่ก่อนถึงมหาลัยเกษตรนะครับผมก็มาทดลองขับจักรยานไฟฟ้าได้ ชอบใจค่อยเอารถมาติดนะครับ ชอบใจค่อยมาจำสินค้าเอารถมาติดตั้งนะครับ แล้วก็ขี่กลับไปอย่างมีรอยยิ้มนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีนะครับ แล้วตอนหน้าเราเจอกันอีกทีนะครับกับ Bangkok E-Bike ขอบคุณครับ Bangkok E-Bike เรามีบริการรับติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าบนจักรยานของคุณนะครับ สนใจข้อมูลของสินค้าติดต่อสอบถามว่ารุ่นไหนเหมาะกับคุณของคุณติดได้หรือไม่ควรจะมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เท่าไหน ระยะทางของคุณต้องการไกลเท่าไหร่หรือความเร็วสูงสุดของคุณต้องการไปเร็วแค่ไหน ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ที่ Bangkok E-Bike ตาม contact ด้านล่างนี้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ